ว่ามันก็หาเพลงอีกเพลงไม่มีก็สิทธิ์สมัยก็เป็นเพลงฝรั่ง
แล้วกูค่อยใส่เพลงเขาใต้นี้ก็ได้มั้ง ใต้คลิปอะ เอ้ยเล่นซองไม่เป็นเว้ย
โอ้โห คมโคตรว่ะ
<laughs>
สู้ไม่ได้เลยนะครับกดไม่ทัน
เอาแม็กหมดไม่ได้หมดนี่หว่า
โอ้โหสู้ไม่ได้เลยว่ะ
<laughs>
มันสับมันชอบไปติดติดขัดตรงมีด
มึงสับอะไรมึงสับอะไร
กูกดเลขสับอะเลขหนึ่งเลขสองเลยนะ
31ดิ
แต่มึงดูดิมันไม่ติดอะ
เฮ้ย4 เม็ดไม่ตายเฮ้ยหวยแล้วเหรอ
แบบมันสับมันแบบมันเวลาจะยิงใช่ป่ะมันชอบเปลี่ยนเป็นมีดแล้วก็ฟันแทน
เอางั้นมึงสับ QQ ก็ได้ ถ้ามึงไม่ชินอ่ะ
เดี๋ยวเราขอลองก่อน หนึ่งสับหนึ่งสับ ไป
ไอ้เหี้ยทำไมมันชอบปืนชอบยิงไม่ออกวะ
โหดเกิน
โอ้ย
สู้ไม่ได้เลยโอ้โหแบบ
เอาเปลี่ยนดีกูเล่นปืนนี้แหละ
เปลี่ยนปืนไม่ทันเอเว ร้อยครับ ปืนใช้ปืนตาย ถึงก็แตก โอ้โหสู้ สับแล้วก็ กัดกัดกัด สับไปก็มาโคเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่เห็นละ
นี่ปืนอะไรอ่ะ
โอ้โหลอยเลย
เฮ้ยปืนเป็นที่อะไรชอบยิงไม่ออกไว้สัตว์
ไปเก็บครับ กดเดินไม่ติดอีกแล้วไปไหน มันกดเดินไม่ติดอ่ะ จะตายจริง
เอ้ยทำไมไม่ตายวะ
กูไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
โอ้ยไม่ปืนมันยิงไม่ออกวะไอ้สัส โอ้ยโอ้ย
มันก็เป็นหมดเลย สู้ไม่ได้แล้วโอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสไนให้ก็ได้โอ้ยไม่ทัน เดี๋ยวเรียกพกให้ก็ได้อ่ะมาดิ โอ้ยแม่งพกเกียร์นะครับของกูพกเค พกแม่งเกียร์น่ะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเฮียเล่นปืนกลอีก กระสุนพกกูจะหมดแล้วชิไอ้สัตว์ เหลือ3 นัดได้ไอ้เหี้ยเดินชาร์จมั่งเลยแล้วกัน โอ้ยเฮียเล่นอาร์กอะ ไอ้กระสุนจะหมดกระสุนเหลือ1 นัดเอาหมดแล้ว
กระสุนกูโอ้โหกระสุนกูหมดทุกอันเลยอ่ะ
<laughs> หมดเหมือนกัน มากูเปลี่ยนเป็นสไนด์ละกูเล่นสไนด์ให้ เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยกดพี่กูกดพี่กู
อุ้ยเจ็บมันอ่ะ
จะตาย
<laughs> พกแรงขนาดนั้นเลยวะ
Headshot. Win.